กติกาก็ชกกันสามยกนะครับ
ครับนี่ส่วนสูงใกล้เคียงครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า
กติ
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่น้ำหนักเจ็ดสิบกิโลกรัมอายุยี่สิบแปด สามสิบสาม ดูครับ ความแกร่งแต่สีนั้นตัดกันชัดเจนครับ
เอาแล้วครับ
บัวขาวนะครับแต่ว่าผิวดำ
<laughs> ใช่ครับ เหมือนขาวผ่องครับคล้ายๆแบบขาวผ่อง
ครับ
ผิวก็จะตัดกับตาเรียกว่าตรงข้ามกับชื่อนะครับ
ครับ ก็เชื่อว่าวันนี้นะครับแฟนมวยคงจะรู้จักอี้หลงนะครับ อย่างมาก ส่วนบัวขาวนั้น ก็เป็นที่รู้จักอยู่แล้วครับ นี่มงคลสองร้อยกว่าปีครับโดยท่านนายกสมาคมผู้นิยมพระเครื่องบูชาไทยคุณพยับคำพันธ์ครับเป็นผู้มอบให้
เอาแล้วครับยกหนึ่งเริ่มแล้วครับ บัวขาวบัญชาเมฆ ซุปเปอร์สตาร์มวยไทยครับเจอกับอี้หลงกังฟูจากวัดเส้าหลินโอ้โหแล้วครับคุณนากร
โอ้โหดูครับ
ยกแรก อ้าวเตะ ตัดล่างบัวขาวล้มไปแล้วครับโอ้โหคนดูนี่กรี๊ดสนั่นเลย
โอ้โหคนนั้นลุกขึ้นยืนเลยครับ โอ้ฮือฮาเลยครับ มาอีกแล้วครับสองครั้งครับ
โอ้ยครับล้มไปสองทีเลย
โอ้กรรมการนั้นเป็นกลางครับอย่างที่เรียนครับ ไม่ได้ใช้กรรมการไทยหรือกรรมการจีนครับ เอาครับอุ้ยบัวขาวครับแม่ลูกนี้เอาครับไม่ซ้ำครับ นี่คือน้ำใจของคนไทย
โอ้โห ครับแผนแบบโจมตีเร็วครับอี้หลง
โอ้โหดูครับวันนี้ไม่ง่ายแล้วครับบัวขาว เจอนักมวยที่แกร่งแล้วครับ อ้าวจับ ตอนนี้เริ่มตั้งหลักได้ครับ โดนครับ หมัดหมัดมาอีกแล้วครับ โอ้โห โดนต่อโดนครับนี่ครับ ระวัง หลบไปครับหลบไปครับบัวขาวอ้าวโยนเข่าไม่จับแต่ว่าโยนเข่าได้ครับแข้งซ้ายไป
แม่ชกกันแบบนี้นี่ อาจจะ ไม่ครบยกแล้วครับโดนหมัดซ้าย
อุ้ยโดนครับ โอ้โหดูครับ โอ้จะลองของหรือเปล่าครับอีหลง เอาครับบัวขาวไม่ปะทะครับนี่ครับเสียบเข่าไปก่อน สกัดไว้ก่อนครับ โอ้ยกแรกเหนื่อยแล้วครับ
ครับ เอาแล้วครับ ดูเดือดตื่นเต้นเร้าใจครับบัวขาวเริ่มตั้งหลักได้ครับ
โอ้แล้วนี่ครับเดินครับหมัดครับเข่าครับนี่อาวุธเด็ดครับหมัดมาเข่าไปอีกครั้งครับ
เอาคืนครับคุณธนากร จัดหนักจัดเต็มเลยบัวขาว
โอ้โดนก่อนครับนี่ครับ โดนก่อนแล้วเอาแล้วครับหมัดมาครับหมัดโดน อ้าวจะถีบหน้าโยนครับ <laughs> ล้มเลยครับโอ้นี่ครับสะใจกองเชียร์ครับ
ชอบใจครับชอบใจครับบัวขาวยกนี้ล้มไปสามทีแล้ว เจอเตะกวาดล่างไปสองดอก
เอาครับมาดูอีกครั้งครับแข้งขวาอ้าวจับได้ ก็ยังใช้สายตาครับบัวขาว ยังหลบได้ อ้าวมาแล้วครับอีกแล้วครับ โดนอีกแล้วครับโอ้โหทั้งเข่าทั้งหมัดมาอีกทีครับ
โอ้ครับช่วงนี้เป็นของบัวขาว
นี่ครับสไตล์เขาละบัวขาว แต่ว่าอย่าพลาดครับอย่าเผลอครับ เผลอแล้วโอ้โหใจหายแวบเลยครับ
แม่ดูระยะยาวเราน่าจะดีกว่านะครับ
อ้าว
ดูอี้หลงเริ่มโดนอาวุธของบัวขาวแล้วครับบาทาลูกพักแทงเข่าขวา อี้หลงจะสวนครับจะสวน
เอาครับมาดูต่อครับ
สะดุ้งเลยครับคุณธนากรเจอเข่าเข้าไปเจอหมัดเข้าไปทีหนึ่ง
โอ้หมัดครับ เริ่มจะแกว่งครับ แต่ว่าอย่าไปชะล่าใจครับ วันนี้บัวขาวซ้อมดีซ้อมถึงครับอ้าวโยนเข่าอีกครั้งครับนี่ครับย้ำไปเรื่อยๆโอ้คุ้มค่าการรอคอยครับ นี่ครับโดนอีกแล้วครับอี้หลงครับจิ้มหมัดครับอุ้ย
อีหลงจะแลกบวกมาแลกกันโอ้ครับ แม่เซครับ
โอ้หมดยกครับ โอ้ใจหายใจคว่ำครับ เอาครับตื่นเต้นเร้าใจครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับ ได้เห็นภาพตอนพักยกครับ ไม่เหมือนภาพที่โฆษณาครับ
<laughs> ใช่ครับ
ก็คือหน้าตาสดชื่นแต่ว่าช่วงพักยกนี่เหนื่อยทั้งคู่ครับ
ครับก็ ดูทางแล้วใช้พละกำลังกันเยอะมากครับผ่านไปแค่ยกเดียวเท่านั้นนะครับ
แต่ว่า
อาวุธที่มีอยู่นี่ใส่กันหมดเลยครับคุณธนากรดูแล้ว
ความตื่นเต้นเร้าใจของคู่นี้ครับก็คุ้มค่าการรอคอยครับ ก็เชื่อว่าไฟต์ต่อไปของบัวขาวครับ หากว่ามีการถ่ายทอดสดผ่านช่อง Workpoint ครับแฟนมวยต้องติดตามอย่างมากมายเลยครับ เอาครับ นี่ครับหมัดมามาอีกแล้วครับโอ้โหพอได้น้ำเข้ามาโยนทิ้งไปอ่าไม่ลงแล้วครับ
ครับไม่มีการดูชั้นดูเชิงครับเรียกว่าระฆังเก้งก็ใส่เลยครับ
โอ้โห เอาครับหมัดเขาแรงนะครับ ตอนนี้บัวขาวยกนี้ก็ดูว่าประคองประคองไปครับ อ้าวขอเวลานอก เกิดอะไรขึ้นครับ เอาครับสู้กันต่อ โอ้ยหมัดมาครับนี่ครับโยนเขาหมัดอีกครั้งครับโอ้โห โดนแล้วทำท่าจะแกว่งครับแต่ว่าดูครับ พอพักสักนิดหนึ่งแกมาอีกแล้วครับ
ใช่ครับอี้หลงคือจุดเด่นเขาคือน้ำอดน้ำทนครับ
ครับเป็นมวยที่มีความแข็งแกร่งครับ บัวขาวเลยไม่ค่อยกล้าออกอาวุธมากครับยกนี้ออกเน้นๆแล้วก็พยายามจะหลบให้ได้ใช้สายตา
ใช่ใช่ครับ คือต้องกะพละกำลังตัวเองด้วยครับบัวขาว ถ้าไปเร่งมากๆนี่หวังจะน็อกอย่างเดียวอาจจะอาจจะช็อตได้ครับ
ครับครั้งที่แล้วนั้นหืดขึ้นคอเหมือนกันครับ
ใช่ครับครั้งที่แล้วนี่
ในการเจอกับเหยียนบิน
โอ้โหต่อยสามยกนี่เบียดเลยอ้าวโอ้
โอ ลูกนี้ครับอือหือ
้ แกเสียหลักแล้วแกม้วนกลับมาได้ครับอี้หลง
บัวขาวนั้นตั้งหลักดีครับไม่อย่างนั้นก็หงายท้องอีกนั้นเฮเลยครับกองเชียร์ชาวจีนครับ แข้งขวาเต็มเต็ม นี่ครับโยนเข่า โอ้เริ่มจะโดนแล้วครับ อี้หลงแต่อย่างที่เรียนครับประมาทไม่ได้ครับ นี่ครับโดนแล้วอ่อนไปอ่อนมาแต่ว่าพอมีจังหวะแกจะสวนทันทีครับ
อี้หลงไม่ค่อยชอบเข่านะครับจะแสลงเข่า ถ้าเข้าในเมื่อไหร่นี่บัวขาวจะได้เปรียบชัดเจน วงนอกกันแลกกันนะครับมีทั้งถีบมีทั้งแข้งนี่ครับเข่าแบบนี้อี้หลงไม่ชอบครับ
ก็คือเข่าได้ครั้งเดียวครับ เอาครับดูครับเตะเข้าไปครับเต็มเต็มครับลูกนี้ครับ นี่คือความเป็นบัวขาวครับ
โอ้ชักก้นหนักครับชักลุกช้าแล้วครับอี้หลง เจอเข้าไปหลายขนาดแล้วครับวันนี้ สมค่าแห่งการรอคอยครับรอคอยมาสามปีเต็มๆ
ก็ช่วงนี้ก็โดนเต็มๆเหมือนกันครับ เพียงแต่ว่ายกแรกเห็นแล้วครับเปิดเกมมาไม่ทันตั้งตัวตั้งหลักครับ ทำให้บัวขาวนั้นเหนื่อยไปแล้วครับยกแรกอ้าวยกนี้ ตั้งหลักได้แล้วครับ
คือช่วงสามสิบวินาทีแรกนี่น่ากลัวมากครับอี้หลงหลังจากนั้นเป็นต้นมาบัวขาวตั้งหลักได้ก็ จัดแม่ไม้มวยไทยเต็มๆเข้าใส่เลยนะครับ
กลับไฟนี้ของบัวขาวการฟิตซ้อมครับ ดูครับ โอ้ลูกนี้ถ้าหากว่าสายตาไม่ดีครับมาอีกแล้วครับ ความเป็นมวยครับอี้หลงยังไม่เท่าไหร่แต่ทนทานครับเอาครับผ่านไปแล้วสองยกครับเราพักกันอีกสักครู่ครับ ท่านผู้ชมครับกลับมาที่ เวทีมวย ของเมืองจีหยวนมณฑลเหอหนานประเทศจีนอีกครั้งครับ ผ่านไปสองยกครับ ยกที่สองนั้นก็เชื่อว่าพี่น้องชาวไทยคนไทยครับหายใจคล่องคอหน่อย
ก็ดูแลสบายใจขึ้นครับไม่เหมือนยกแรกในช่วงสามสิบวินาทีนะครับ ที่หลงนั้นรัวอาวุธเข้าใส่ จนบัวขาวนี่เกือบจะเกือบจะแย่ครับหลังจากตั้งหลักได้ก็ จัดมวยแม่ไม้มวยไทยเข้าใส่เต็มๆชุดใหญ่ครับบัวขาว
ครับนี่ครับตีได้ครั้งเดียวครับ ห้ามตีเกินกว่านั้น หมัดครับ โอ้แต่ว่าหมัดยังแรงครับ อี้หลง ก็ไม่ว่าจะแพ้หรือจะชนะครับอี้หลงก็ได้ชื่อว่าเจอกับยอดมวยไทยเบอร์หนึ่งของโลกในยุคนี้ครับบัวขาวโอ้ยเต็มเต็มครับ เริ่มยิ้มออกครับบัวขาว แต่ว่าไฟที่แล้วเจอกับเหยียนบินครับ ปรากฏว่าบัวขาวนั้นอ้าวครับโยนเข่า โชว์ศิลปะมวยไทยครบรูปแบบเลยครับ
ใช่ครับ คุมเกมได้หมดเลยนะครับ เจ้าดำ ดอทคอม จาก สำโรงทาบสุรินทร์ครับ วัยสามสิบสามปีร่างกายก็ถือว่ายังคงกล้าแกร่งนะครับ
ก็อยู่ที่ความมีวินัยนี่ดูโอ้ยเต็มเต็มครับโดนครับ
โอ้โดนหมัดครับคุณอากร
โอ้บัวขาวครับโดนหมัดสวิงครับเมื่อสักครู่นี้อ้าวครับโอ้โหแล้วดูครับ
โอ้มีการเมาแล้วครับ โอ้ย
โอ้จนได้ครับนี่อย่างที่เรียนครับว่าอย่าไปประมาทเด็ดครับอุ้ย
เอา โอ้โห เอาแล้วครับ
โอ้โหนี่กองเชียร์ครับ
เรียกเสียงเชียร์ สนั่นขึ้นมาครับ อย่าลืมครับว่าชกเมืองจีนนะครับชกที่เมืองจีนนะครับ การชกครั้งนี้ แต่บัวขาวก็ยังยิ้มได้
โอ้จนได้ครับนี่ครับทำให้ หัวใจแทบวายอีกแล้วครับ กองเชียร์คนเชียร์ตื่นเต้น แต่ว่าคนจีนนั้นเริ่มมีเสียงเชียร์เริ่มมีเสียงเฮดังขึ้นมาครับอ้าวทีเดียวครับทีเดียว โอ้ชั่วเสี้ยววินาทีครับ หมัดนั้นสวิงนะครับเตะไม่เอาครับโยนไปทิ้งครับ นะอุ้มไปทิ้ง ลุกช้าเลยครับคิดว่าผืนเวทีเป็นเตียงเลยครับ
ใช้แรงเยอะมากครับทั้งนักมวยทั้งสอง
โอ้โหเมื่อสักครู่นี้ครับใจแทบวายครับบัวขาวโดนนั้นมีอาการเลยครับ โดนท่อนแขนสวิงหลังครับ เอาครับตอนนี้หมดเหมือนกันครับอี้หลง ในอุ้ยอุ้ย โอ้โดนครับโอนไปเอ็นมาครับ
โอ้โหรวมนี้ยังไม่ลงครับยังทนทายาท
โอ้ยังกับต้นกล้วยเลยครับ บัวขาวทำให้นึกถึงต้นกล้วยเลยครับ ในช่วงการซ้อมของเขา โอ้เมื่อกี้เกือบจะโดนกล้วยทับไปแล้วครับ
ครับยังไม่หยุดนะครับ ยังลุยต่อครับอี้หลง
นี่นี่ครับหมัดนี้นะครับเมื่อสักครู่นี้เผลอเข้าไปโดนเต็มเต็ม เอาครับตอนนี้แทบจะเหลือก๊อกสุดท้ายเหมือนกันครับอี้หลง หมดยกสุดท้ายครับ อืม เขาก็ถือว่าพอใจแล้วครับอี้หลงไม่ว่าแพ้หรือจะชนะครับ โอ้นี่ครับกองเชียร์ชื่นชมเลยครับ ทำให้ยอดมวยเบอร์หนึ่งอย่างบัวขาว แกว่งไปตั้งแต่ยกแรกก็โดนครับยกสุดท้ายก็อีกครั้งครับ
ใช่ครับ เดี๋ยวเราฟังคำตัดสินของกรรมการนะครับ
好，请所有的观众坐到座位上，不要激动，谢谢。
อืมเอาครับ ต้องเอาเก้าอี้มาหน่อยครับ
请大家坐到座位上。
ยืนนานแล้วเดี๋ยวจะเป็นลม โดนไปหลายขนาดครับ
คือถ้าเสมอเนี่ยจะมียกต่อไปนะครับ
比赛出现了一个
จะมียกพิเศษนะครับ
在事先
เดี๋ยวรอคำตัดสินครับ
我们很多人可能不太会想到的一个结果。
อืม
中国话讲叫
ยกต่อไปเนี่ยก็ถือว่าเหนื่อยนะครับ
半斤八两。我们很难用自己主观的判断
นี่ครับหลับตานี่แทบจะเป็นลมครับ
来判断得出这场比赛谁输谁赢了。
เห็นบรรยากาศเห็นทั้งสองฝั่งนะครับ เพราะว่าใส่กันเต็มๆตั้งแต่ยกแรก โอ้ตอนนี้นั่งสมาธิหรือเปล่าครับอีหลง
所有的比赛都会有个有一个结果。如果是说本场比赛是平局，那就有可能会加赛一局。
บัวขาวครับ เสียดายครับเราไม่สามารถที่จะแปลภาษาจีนได้หมดนะครับ
刚才说过了，
ครับ
今天这场比赛一定会有一个胜利者。那首先，我想问一下波球，
นี่เป็นภาพบรรยากาศของสองมุมให้เราเห็นนะครับเห็นกันชัดๆนะครับ
你对自己这场比赛的，我想问一下波球，
เอาครับ
你对这场比赛的
คะแนนค่อนข้างจะนานนะครับคู่นี้
自己的表现做一个点评，你认为自己胜了吗？
ตอนนี้คะแนนอยู่ที่
ว่าครั้งนี้นะพี่จะ
มือของกรรมการ
ได้จะมีโอกาสได้ชนะหรือเปล่าครับ
ผ่านมาถึงมือของโฆษกแล้วครับผู้ประกาศ
แน่นอนครับ 肯定肯定有，他有信心
อ้าวที่มุมครับ
อ๋อมั่นมั่นใจชนะครับบัวขาวบอกมั่นใจชนะครับ
呃，波球认为他自己有信心会胜。好了，这位是这两位是波球的教练和经纪人，你觉得他今天的表现，
เดี๋ยวต้องต้องต้องมีล่ามแปลครับ
呃，和你们预想当中的是一样的吗？
เอ่อวันนี้นะพี่บัวนะได้
อ๋อแปลแล้วครับ
รู้สึกเขาเป็นอย่างไรบ้างครับผมในวันนี้นะครับผม ในคิดถึงเรานะครับ รู้สึกเขาวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างครับ
เราต่อยดีแต่ว่าเราต่อยดีกว่าครับ
可以比他想象的还要好。
呃，波球在这之前是不是承担了很大的压力？
ว่าเขาจะมีที่ น้ำตาล น้ำตาลหนักไหมครับ
ไม่ยังไม่รู้ผลการแข่งขันนะครับมา <laughs> พิธีกรมาสัมภาษณ์บัวขาวก่อน
ไม่คิดมากครับพร้อมที่จะมานี่อยู่แล้วครับ
ครับ
ฮะ
ก็คงจะเป็นการสร้างบรรยากาศสร้างสีสันนะครับ
พร้อมที่จะมานี่อยู่แล้ว
เพราะว่าคู่นี้เป็นคู่เอกของวันนี้
ใช่ครับ
ทุกอย่างของคู่นี้นะครับมีความหมายทั้งสิ้น
哦，我知道，他说，他说波球没有想太多。一龙。
แล้วก็สังเกตนะครับมุมนั้นก็จะเป็นแบบมวยไทยครับ
呃，我们这场比赛无论如何宣判，我相信我们依然会爱一龙。呃，
ก็คือมุมแดงกับมุมน้ำเงิน
ดูฝั่งอีหลงเปิดใจบ้างครับ
这场比赛我们每个人看着还都是很激动。呃，一龙，你觉得自己这场比赛对自己满意不满意？
呃，我感觉碰上这样的顶级高手，我打现在这样，我感觉对我个人而言，呃，发挥的就这样了。因为之前准备时间是有限的。我还要说一个我自己
นี่ครับที่มุมนั้นจะเห็น
赛前不能不能爆出来的
ดับเบิลยู เอ็นแอลเอฟ ครับ
小秘密，
ก็เป็นคำย่อของ World League of Fighting ซึ่งเป็นทัวร์นาเมนต์ของวันนี้ครับ
因为这个事情是不可 以向任何组织透露的。我赛前实战，鼻骨骨折，肋骨骨折，但是我还是打赢这场比赛。
ยังยิ้มได้ครับอีหลง ครับ
我现在跟你说了，
แฟนมวยชอบใจครับ
我战胜我自己，谢谢。
ก็คงจะพูดประมาณว่าเขาสามารถทำให้บัวขาวแกว่งไปแกว่งมาได้
好，那就让我们等待，每一场比赛都有一个结果。
ครับ
เอาครับตอนนี้
เอาเลยครับ
นาทีระทึกใจครับนาทีระทึกใจมาแล้วครับ
คะแนนมาแล้วครับ
无论这场比赛的结果如何，时间不会停止，一切还会继续。任何人都可能成为新的强者，任何人也有可能成为永远的懦夫。本场比赛宣布结果。一号裁判员二十八比二十九，
ดูสีหน้าของทั้งคู่ครับ
二号裁判员
กังวลทั้งคู่นะครับ
二十八比二十九，三号裁判员二十八
นี่ครับสีหน้าของอี้หลง
比二十九，比赛结果蓝方胜。
บัวขาวนั้น โอ้แล้วผู้ชนะครับ
เฮแล้วเฮแล้ว
บัวขาวครับ
比赛结果，
หลังจากที่เครียดนานครับบัวขาวครับ
波球获胜。
โอ้ตอนแรกก็ไม่มั่นใจครับ
我们看到了一龙眼中的失望，
แต่ว่าดูสีหน้าของอี้หลงแล้วครับ
同时我们也看到了一龙眼中的
เขา สีหน้าไม่ได้ยิ้มไม่ได้หัวเราะ
释然。
หรือไม่ได้ดีใจ
比赛结束了，就是这样，
ก็ประมาณได้ว่า
一切会有新的开始。
ผลนั้นน่าจะ เป็นผลบวกกับบัวขาวครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามครับวันนี้เขาชนะใจคนดูในสนามครับแล้วนี่ครับบัวขาว ถือพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเทิดไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมนะครับ
我们也祝福
มีทุกครั้งนะครับที่เขาไปทำการแข่งขันในต่างประเทศ
波球取得本场比赛的胜利，请大家掌声欢呼声送给泰拳的王者波球。
โอ้โห นี่ครับ
คารวะคารวะครับอ่า
คารวะครับหลังจากที่ประลองกันเสร็จเรียบร้อยครับ กลายเป็นน้ำมิตรกันแล้วครับ
นี่แหละครับ ใช่ครับมิตรภาพที่ดีครับ การต่อสู้นั้นก็ใส่กันแบบลืมเป็นลืมตายนะครับ
有请颁奖嘉宾河南卫视副总监、河南省拳击协会副主席
แต่พอหลังจบแล้วก็มิตรภาพที่ดีนั้นเกิดขึ้นครับ
ครับนี่เป็นบรรยากาศครับ
吴立新先生为波球
อ่าแล้วดูครับบัวขาวนั้นก็มีธงชาติไทย
颁奖，并授予他这一条
ผูกไว้แบบซูเปอร์แมนครับ
独一无二的
ครับ
W R F 男子七十公斤级
นี่คือคนที่ทำให้ประเทศไทยเรานะครับ
金腰带。
เป็นที่รู้จักไปทั่วโลกครับ บัวขาวนั้นจะมีธงชาติไทย
ก็ติด
ที่เป็นสัญลักษณ์สำคัญนะครับที่ไปเผยแพร่แล้วก็มีพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทุกสนามของเขาที่ไปแข่งขันในต่างประเทศครับ นี่คือต้นแบบแบบอย่างของคนไทยนักกีฬาไทย ที่จะต้องถือเป็นแบบอย่างไว้ครับ แล้วก็ช่องหนึ่ง Workpoint ก็สนับสนุนคนอย่างนี้นะครับ ที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติแล้วก็วันนี้ครับเข็มขัด ดับเบิลยู แอล เอฟ ครับ World Champion ก็ชื่อเข็มขัดเส้นนี้นะครับ
感谢颁奖嘉宾，掌声送给
ดับเบิลยูแอล
波
เอฟ World Champion ครับ
球。
ให้กับบัวขาวบัญชาเมฆยอดมวยมือหนึ่งของโลกครับ วันนี้ทำให้พี่น้องคนไทยได้ชื่นอกชื่นใจครับ คืนนี้นอนหลับฝันดีครับ
ครับ
โอ้ถ้าพลาดไปเมื่อสักครู่นี้ครับยกที่สามคืนนี้เชื่อว่าคนไทยจำนวนไม่น้อยครับนอนไม่หลับครับ
现场的错位。
ครับ ก็สำหรับนักมวยจีนไม่ว่าจะเป็นอี้หลงแล้วก็นักมวยเก่งๆหลายๆคนนะครับทางโปรโมเตอร์คุณปริยากร รัตสุบรรณนะครับก็เดินทางไปที่เวทีนะครับ แล้วก็จะติดต่อมาชกในงาน มหกรรมมวยเทิดพระเกียรตินะครับที่ท้องสนามหลวงวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สิบสอง สิงหาคมแล้วก็ ห้า ธันวาคมนะครับแฟนๆมวยก็ติดตามได้นะครับ
ครับนี่เป็นสุดยอดของมวยไทยสุดยอดนักกีฬาขวัญใจมหาชนนะครับหรือว่า Popular Vote นะครับ บัวขาวบัญชาเมฆ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
สวัสดีครับ ผมหนุ่งเฮียชานะครับ และตอนนี้นะครับ Workpoint มีช่อง YouTube และนะครับผมอ้าวติดตามความสนุกย้อนหลังนะครับ ก่อนใครๆ ได้ที่ปุ่มนี้เลยนะครับ เอากดเลยครับ แล้วเจอกัน นี่ไง